ตอนนี้ฝรั่งเห็ดอ่าเสือเห็ดเห็ดกำลังออก อืม แกงใส่เห็ดแซ่บอยู่ตัวนี้ ขม เพิ่นออกขมขม เพิ่นออกขมขมอัน อันนี้เป็นผักกาดป่านะคะเพื่อนๆ เป็นผักกาดป่าอีกหนึ่งชนิดน้องอ้อยเฮ็ดคลิปไปหลายคลิป อันผักกาดป่าตัวนี้มีลักษณะแซ่บแซ่บเลยค่ะเพื่อนๆ น้องอ้อยมักเนาะ ผักกาดชนิดนี้น้องอ้อยเฮ็ดคลิปกินเฮ็ดคลิปให้เบิ่งไปหลายอย่างแล้วแต่น้องอ่า เพิ่นเป็นผักกาดป่าอีกหนึ่งชนิดนะคะ ผักกาดป่ามันมีหลากหลายสายพันธุ์ดอกเพิ่นจะมีสีเหลืองนะคะเพื่อนๆเห็นบ่ ดอกเพิ่นจะมีสีเหลืองเด้อผักกาดตัวนี้ นี่ นี่ ที่น้องอ้อยกินนี่ แซ่บหลายค่ะผักกาดตัวนี้ ซอยแก้ปวดหัวเนาะเพื่อนๆ แก้ปวดหัวได้แก้ปวด แล้วก็ส่วนต้นของเพิ่นหรือว่าลำป่องของเพิ่นเพิ่นสิเป็นป่องๆเนาะเพื่อนๆ นี่เพิ่นสิเป็นป่องแบบนี้ค่ะ ส่วนยางของเพิ่นเนี่ยเอาไปฆ่าขี้ตะหนอดนี่เพื่อนๆน้องอ้อยเป็นขี้ตะหนอดแบบนี้ เอามาทาก็ได้ให้ให้เพิ่นฆ่าขี้ตะหนอดหรือว่าอันเอายางของเพิ่นไปสกัดเป็นยาก็ได้เด้อค่ะ อันนี้น้องอ้อยก็บ่เคยเฮ็ดจ้ะเอายางเพิ่นไปสกัดเป็นยาแต่น้องอ้อยเคยกินแต่แบบว่ากินใบเพิ่นสดๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ น้องอ้อยเคยกินแบบนี้ เอาไปกินแซ่บแซ่บเลยค่ะเพื่อนๆน้องอ้อยปลูกไว้เองอยู่บ้านเก็บกินหลายเที่ยแล้วเฮ็ดคลิปไปหลายเที่ยมื้อนี้มาพ้ออีกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ ผักกาดป่าตัวนี้ นี่จ้ะ เพิ่นสิมีใบเกลี้ยงเพิ่นบ่มีหนามเนาะค่ะรสชาติเพิ่นจะขมหน่อยกว่าผักกาดป่าตัวอื่นๆเนาะค่ะเนาะนี่ ผักกาดป่าตัวอื่นเพิ่นสิมีรสชาติขมขมหลายเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเนาะ แต่ว่าอันเห็นว่าเพิ่นมีหนามนี่แต่ว่าเพิ่น บ่เป็นหยังเดะค่ะมีหนามแต่หนามเพิ่นบ่แข็งเนาะค่ะเนาะ หนามเพิ่นโอเคเนาะค่ะเนาะ มีหลากหลายชนิดเนาะผักกาดป่าดอกเพิ่นมีสีเหลืองนะคะเพื่อนๆเนี่ย ดอกเพิ่นมีสีเหลืองซอยแก้ปวดได้เนาะแล้วก็สำหรับ เอ่อ ซอยแก้ปวดหัวเนาะค่ะ เล็กน้อย แล้วก็ซอยคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ซอยในเรื่องที่คนนอนบ่หลับนำเด้อ น้องอ้อยกินบัดใดนอนหลับแซ่บ นอนหลับนัวเด้อค่ะ เอาไปแกงได้หลายอย่างเนาะค่ะ นี่ก็เป็นผักกาดอีกหนึ่งชนิดนี่ เห็นบ่จ้ะ นี่ ไปแกงได้เด้อค่ะ ไปใส่แกงใส่ต้มกินดิบกินสุกได้เบิดค่ะ ผักกาดชนิดนี้เนาะ เพิ่นเอิ้นว่าผักกาดป่าเนาะค่ะ ผักกาดมีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ว่าชนิดนี้เพิ่นจะแซ่บแน่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีดีอีกรอบ มาจ้ะ มาจ้ะ มากินแกงเห็ดใส่ใบ อัน ผักกาดป่าเนาะ สิมาซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ ข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ อันเมนูผักกาดป่าเนาะจ้ะเนาะ ผักกาดป่าหรือว่าโฟ อ่า sowthistle เนาะ ชื่อภาษาอังกฤษเพิ่นเนาะ sowthistle เพิ่นสิมีรสชาติขม อันโตนี้อ้อยสิกินดูดูเด้อโตนี้ อันเพราะว่าเพิ่นแก้ปวด แก้ปวดหัว แก้ปวดหัว แก้อัน อันหยังเนาะ แก้ปวดหัว แก้คลายกล้ามเนื้อ นี่ ขออนุญาตใส่มือเลยนะจ๊ะ อืม เพิ่นแซ่บเด้อ เขา เขาแกงเห็ด เห็ดก็ได้มาใหม่ เห็ดคุกกี้ ภาษาอังกฤษหยังดอกเนาะ จำบ่ได้ อืม คือเห็ดผึ้งขม คือเห็ดผึ้งขม คือเห็ดอันกระด้างไหม มีสองแบบ แบบหนึ่งขม แบบหนึ่งมันๆ อืม อีกแบบหนึ่ง เห็ดนี่แซ่บเด้อจ้ะ อ้อยเพิ่งเคยกินเนาะ แต่ฝรั่งเขาอั่นย่างใส่เนย ย่างใส่ขนมปัง สมพ่อเพิ่นไปเก็บมาได้เป็นกระคุเนาะ จากฝรั่งคนหนึ่ง เพิ่นไปเก็บมาอ้อยเลยขอเพิ่น มื้ออ้อยไปศึกษาเห็ดแล้วจ้ะ พริกหยวก อัน ต้นหอมญี่ปุ่นคือต้นกระเทียมญี่ปุ่นนี่ล่ะ อ้อยปลูกไว้เองเนาะ อันนี้ก็ปลูกเองเนาะ ตอนนี้ฝรั่งเห็ด อ่า เสือเห็ด เห็ดกำลังออก อืม แกงใส่เห็ดแซ่บอยู่ตัวนี้ ขม เพิ่นออกขมขม เพิ่นออกขมขมอัน หน่อยๆนะ แซ่บเลยจ้ะ แล้วก็ใส่อันน้ำซาวข้าว ว่าน้ำซาวข้าวอะ น้ำข้าวไปตำนะ เขามาอัน ข้าวเหนียวเขาตำตำตำ บอกบ่ถูก ป้องกันอัน หาเที่ยมันมีเห็ดเป็นพิษเนาะเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ใส่ข้าวอัน ข้าวดิบที่เราแช่แล้วเรามาตำตำเนาะ จักเขาเอิ้นว่าหยัง ตำอันเพิ่นว่าอั่น ป้องกันอันห่าเที่ยเรามีเห็ดเมามานำ เห็ด เห็ดกินแล้วอั่น เห็ดมีพิษประมาณนี้เนาะ ใส่ป้องกันไว้ เพราะอ้อยก็เคยกินเห็ดตัวนี้เป็นตุกครั้งแรกเนาะ อันนี้ผักอันผักกาดป่าเห็นบ่ sowthistle จ้ะ แซ่บ แซ่บอยู่ อันนี้ก็เป็นอัน อัน ตำแยสีขาวจ้ะ เพิ่นหอมคือใบกะเพรา เพิ่นหอมคืออิหยังดอกบอกบ่ถูกแต่ว่าเพิ่นแซ่บใส่แกงเห็ด แซ่บอีหลีของเพิ่น ฝรั่งบอกว่ามันแซ่บ เพิ่นว่าเอาไปใส่แกงเห็ดเด้ออ้อยแซ่บว่าซั่นว่า อ้อยเลยมาปลูกเองใส่กระถาง ขุดมาปลูกเองเลยเนาะ อืม ข้าวเที่ยงได้เนี่ย ข้าวแต่หยองยาก พริกหยวกอันปลูกเองนะ มันหวาน มันหวานกว่าที่เราซื้อกับตลาดเด้อ ต้นหอมเพิ่นก็หวานหวาน ข้าวฮ้อน เผ็ด กัดบักพริกไปเม็ดนึงว่าค่ะ เผ็ดหลาย แซ่บแซ่บ นี่แล้วจากแกอันผักกาดป่าเนาะลองมาใส่แกงเห็ดเบิ่งเนาะแซ่บอยู่จ้ะเพิ่นขม เพิ่นขมเนาะ เพิ่นก็มาตัดรสชาติเห็ดเฮาได้เนาะเพิ่นก็แซ่บอยู่จ้ะ แกงเห็ดก็ได้ เอาไปแกงเป็นแกง พะแนงก็ได้ เนาะจ้ะเนาะ ค่ะโอเคนะคะเพื่อนๆอ้อยก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเด้อจ้ะเด้อ ขอจบคลิปจ้าขอบคุณหลายๆที่เขามากินแกงเห็ดผักกาดหรือว่าโพ sowthistle เนาะค่ะเนาะซื้อเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณจ้าคลิปนี้อ้อยก็ขอจบแค่นี้เนาะจ้ะเนาะไปแล้วจ้า